ในคลิปนี้ผมจะมาสอนติดตั้ง Pixel ของ TikTok ให้คุณเอาไปยิงแอดทำโฆษณาได้แม่นยำขึ้น อยากรู้ว่าทำยังไง เดี๋ยวมาดูกันเลยครับ สวัสดีครับผม Ball นะครับก็ในคลิปนี้ก็จะเป็นอีกคลิปหนึ่งที่ผมจะสอนเกี่ยวกับการทำโฆษณาออนไลน์นะครับหลังจากที่ไม่ได้ทำมาสักพักหนึ่งนะครับไปทำคริปโตไปทำท่องเที่ยวอะไรก็ว่าไปนะครับก็ตามสไตล์ผมเนาะพอดีว่ามีคนนึงมาคอมเมนต์ในคลิปของผมว่าขอให้สอนติดตั้ง Pixel ของ TikTok หน่อยนะครับผมก็เลยจัดให้ในคลิปนี้นะครับถ้าใครอยากจะรู้เนี่ยดูคลิปนี้จนจบทำได้แน่นอนนะครับผมต้องอธิบายนิดนึงเกี่ยวกับ Pixel นะเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้ว่าคืออะไรนะครับสำหรับใครที่รู้แล้วแล้วก็อยากจะรู้วิธีการติดตั้งเฉยๆเนี่ยมันทำยังไง Ball ก็สามารถข้ามไปได้นะครับตรงใกล้ๆปุ่มนาทีเนี่ยจะมีเป็น chapter นะถ้าคุณกดเนี่ยมันจะเป็นตอนของคลิปนี้สามารถกดดูได้เลยตามตอนที่คุณต้องการไม่จำเป็นต้องฟังทั้งคลิปไอตัว Pixel เนี่ยจะทำให้ TikTok รู้ว่าถ้ามีคนกดที่โฆษณาแล้วไปที่เว็บไซต์เราเนี่ยเขาไปดูสินค้าตัวไหนไปกดสั่งซื้อหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับซึ่งข้อดีก็คือมันสามารถให้เราเนี่ยเอามาทำโฆษณาได้อีกหลากหลายรูปแบบ อย่างเช่น Custom Audience ก็คือเป็นกลุ่มเป้าหมายที่เราสร้างขึ้นเอง หรือว่ากลุ่มเป้าหมายแบบ Lookalike ก็ได้ก็คือจากข้อมูลที่เราสร้างขึ้นมานะครับ อย่างเช่นคนที่กดสั่งซื้อที่เว็บไซต์เราเนี่ย ถ้าเราอยากจะได้กลุ่มเป้าหมายที่เหมือนกับคนที่มากดสั่งซื้อที่เว็บไซต์เราเนี่ย เราก็สร้างแบบ Lookalike ให้ TikTok ไปหาคนที่ใกล้เคียงกับคนที่มาสั่งซื้อได้นะครับ อันนี้ประมาณนี้นะครับ หรือว่าเราจะทำเป็น retargeting ก็ได้ก็คือคนที่เข้ามาดูในหน้าเว็บไซต์เราเนี่ย หรือว่าสินค้าตัวหนึ่ง เราสามารถระบุได้เลยว่าคนที่มาดูสินค้าตัวนี้เราอยากจะทำโฆษณากลับไป เราไม่สามารถติดตั้ง Pixel ใน Facebook หรือว่า IG ได้นะครับ อันนี้ทำไม่ได้ติดตั้งได้เฉพาะในเว็บไซต์ หรือว่าพวก sale page อะไรเงี้ยนะครับ แล้วอย่างที่ทุกคนรู้นะ TikTok กับ Facebook IG เนี่ยเขาเป็นคู่แข่งกันนะเขาไม่ยอมให้ TikTok เนี่ยมาทำอะไรอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ Facebook เนี่ยถ้าใครเนี่ยที่ไม่มีเว็บไซต์นะครับผมอยากจะแนะนำให้คุณรีบไปสร้างเว็บไซต์เลยนะครับคุณจะได้ทำโฆษณาแบบนี้ได้นะครับโดยการใช้ TikTok Pixel นะถ้าใครไม่เคยทำเว็บไซต์ไม่รู้ว่าทำยังไงนะครับผมมีคลิปวิดีโอสอนที่แบบเริ่มต้นจากศูนย์จนคุณมีเว็บไซต์เลยนะครับทำง่ายๆนะครับกดดูได้ที่มุมขวามือตรงนี้หรือว่าที่ใต้คลิปวิดีโอได้นะครับผมจะแปะลิงก์ไว้ไปดูได้นะครับแล้วในการติดตั้ง Pixel ของ TikTok เนี่ยผมแนะนำให้ทำผ่านคอมพิวเตอร์นะครับมันจะง่ายคือถ้าใครไม่มีอ่ะแท็บเล็ตก็ยังได้นะแต่ว่ามือถือเนี่ยผมคิดว่ายากแล้วเพราะว่ามันแบบมันซับซ้อนนะครับมันจะยากสำหรับมือถือนะครับถ้าใครจะทำพวกนี้ต้องแบบเป็นคนที่จริงจังอะนะก็ต้องใช้คอมพิวเตอร์หรือว่าโน้ตบุ๊กนะครับจะดีกว่าโอเคพูดมาเยอะแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูวิธีที่หน้าจอผมเลยครับโอเคขั้นตอนแรกเราก็มาที่ตัวจัดการโฆษณาของ TikTok นะครับหน้าตาแบบนี้เสร็จแล้วเนี่ยให้คุณมาตรงนี้ครับที่ตรงเนื้อหาแล้วก็กิจกรรมครับคลิกไปเลยแล้วเราก็มาตรงนี้นะครับมาตรงเว็บไซต์ Pixel แล้วกดปุ่ม Manage ครับโอเคเสร็จแล้วเนี่ยให้เรามากดตรงนี้นะครับ Create Pixel ก็คือเราจะสร้าง Pixel นะครับ ตรงนี้เนี่ยให้เราใส่เป็นชื่อ Pixel ไปนะครับ ก็คือเป็นเพจของเราก็ได้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีตัวเลือกนะครับ ให้เราติดตั้งเองตรงนี้นะครับ ตรง Manual Install Pixel Code นะครับ อันนี้ผมปรับเป็นภาษาไทยแล้วนะ แต่ว่าคือมันมาจากระบบของ TikTok ที่ในหน้าเนี้ยไม่มีภาษาไทยนะครับ ก็ต้องเป็นภาษาอังกฤษนะ ให้เลือกอันนี้นะครับ แล้วกด next ตรงนี้ครับ เสร็จแล้วเนี่ยก็เลือกเป็นอันนี้นะครับ standard mode นะครับ แบบมาตรฐานนะครับ ก็กด next ไปครับ เสร็จแล้วตรงนี้ก็คือหลักการนะครับ จะเห็นว่าจะมีเป็นโค้ดตรงนี้นะครับ เนี่ยตรงนี้พอเราเอาเมาส์มาแตะมันก็จะเป็นสีเทาๆนะครับ ให้เรา copy นะครับ กด copy แล้วเราไปแปะที่ระหว่าง head tag นะครับของเว็บไซต์หรือว่า Wordpress เรานะครับ ซึ่งตรงนี้ผมจะสอนใน Wordpress นะครับ เพราะว่าผมใช้ Wordpress แล้วถ้าใครที่ใช้เป็นพวก Sale page แบบสำเร็จรูป ก็ต้องไปหาดูว่าเขามีจุดไหนให้ติดตั้งเป็นตัว head tag อย่างนี้ได้หรือเปล่านะครับ แต่ผมคิดว่าถ้าเป็น Sale page ใหม่ๆนะครับเขาน่าจะมีเป็นช่องแบบให้เราดูง่ายๆ ว่าเราจะแปะได้ตรงไหนนะครับ เหมือน Facebook Pixel นะ แต่ถ้าไม่มีเนี่ยให้ติดต่อไปที่เจ้าของระบบนะครับ ว่าคุณอยากจะติดตั้งตัว Pixel ของ TikTok นะ แล้วก็เอาโค้ดนี้ให้กับเขานะครับ เขาก็จะทำให้ได้ แต่ว่าในคลิปนี้ผมจะมาสอนใน Wordpress ละกันนะ จะทำเองนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับก็คือให้เราก๊อปตรงนี้มา แล้วเราก็ไปที่หน้าหลังบ้านของ Wordpress นะครับ ถ้าใครยังไม่มีเนี่ยก็อย่างที่บอกนะไปดูวิธีการสร้างเว็บไซต์มาก่อนนะครับ แล้วทุกอย่างในที่ผมจะโชว์ในคลิปนี้มันจะเหมือนกันเลยนะครับ สามารถทำได้เป๊ะๆเลยนะครับ มันก็จะง่าย โอเค อันนี้ก็เป็นหน้าหลังบ้านของเว็บไซต์ Wordpress นะครับ วิธีทำให้มาตรงนี้นะครับ มาตรง Plugin แล้วก็กดปุ่มนี้ครับ เพิ่ม Plugin ใหม่ โอเค ตรงนี้มาที่ค้นหา Plugin นะครับ ก็คือให้เรา search แบบคำนี้ไปเลยครับ head เนี่ยง่ายๆเลยครับ หัว ถ้าใครเคยใช้นะครับ แล้วมีใช้ตัวไหนอยู่เนี่ยก็ใช้ตัวนั้นได้ แต่ว่าผมก็แนะนำเป็นตัวนี้แล้วกันครับ เป็นตัวแรกที่มันโชว์ขึ้นมา ก็กดติดตั้งตอนนี้ครับ พอเสร็จแล้วเนี่ยก็กดปุ่มใช้งานตรงนี้ครับ มันก็จะมาที่หน้านี้รายการของ plugin ของเรานะครับ ให้เราไปที่ plugin ตัวที่เราเพิ่งดาวน์โหลดมา แล้วก็มันจะคืออันนี้นะครับ เป็น head and footer code แล้วก็กด setting ครับ จากนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นหน้าแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีช่องนี้นะครับ head code ก็คือเป็นช่องนี้แหละครับ ที่เราจะเอาโค้ดที่เรา copy จาก TikTok เนี่ยมาใส่ เราก็ทำการ paste ไปได้เลยนะครับ แบบนี้ เนี่ยครับ ตรงช่องนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วให้เราเลื่อนลงมาข้างล่างสุด จะเห็นปุ่มบันทึกการเปลี่ยนแปลงก็กดไปเลยครับ โอเค อันนี้จริงๆเราก็เสร็จขั้นตอนนี้ไปแล้วนะครับสำหรับการแปะโค้ดตัวนี้ไปที่ head tags นะครับ เสร็จแล้วเนี่ย TikTok จะมีตัวนี้นะครับเป็น extension ของ Chrome ให้เราดาวน์โหลดมา แล้วตรงนี้เราจะเช็คได้ว่าเราติดตั้ง Pixel ของเราเนี่ยเรียบร้อยหรือเปล่านะครับ แล้วก็กดดาวน์โหลดตรงนี้นะครับแล้วเราก็กดดาวน์โหลดตรงนี้อีกทีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าของตัว extension ตัวนี้นะครับสำหรับ Google Chrome นะครับ ก็แนะนำให้ใช้ Google Chrome นะครับ แล้วเราก็กดตรงนี้นะครับ add to Chrome แล้วเราก็กดตรงนี้ครับ add extension เนี่ยครับมันก็จะมาขึ้นตรงข้างบนตรงนี้นะครับว่าไอตัว TikTok Pixel Helper เนี่ยถูกติดตั้งไปแล้ว เสร็จแล้วเนี่ยให้เราเปิดเว็บไซต์ของเราขึ้นมานะครับ อย่างผมเนี่ยตัวอย่างก็คืออันนี้นะครับ ให้เรามาตรงนี้นะครับเครื่องหมายจิ๊กซอว์นะเป็นตัว extension เราก็มากดตรงนี้นะครับ TikTok Pixel Helper มันก็จะโชว์ขึ้นมาว่ามันเจอ Pixel หรือเปล่านะครับ ตรงนี้เนี่ยก็คือเราติดตั้ง Pixel เสร็จเรียบร้อยนะครับ แต่ว่ายังไม่หมดนะ เราต้องมาตั้งค่าก่อนนะครับ แล้วก่อนจะไปดูต่อนะครับ ผมฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมก่อนนะครับ ที่ใต้คลิปวิดีโอตรงนี้นะครับ โอเค พอกดแล้วเนี่ยก็มาดูกันต่อเลยครับ ก็ให้เรามาที่หน้าของไอตัว TikTok อีกทีนะครับ แล้วกดโอเคตรงนี้ แล้วเราก็กดตรงนี้ครับ complete and set rules ก็คือเราจะมาตั้งค่ากันนะครับพอมาในหน้านี้นะครับ ผมก็แนะนำให้เลือกเป็นตัวนี้นะครับ e-commerce event นะสำหรับใครที่ขายของนะครับ เป็นเว็บไซต์ขายของเลย เพราะว่าคนส่วนใหญ่น่าจะแบบขายของออนไลน์โดยตรงนะครับ ก็กดเลือกตรงนี้ครับ หน้านี้จะเป็น event หรือว่าเหตุการณ์แบบถ้าคนเนี่ยที่กดโฆษณาของเราในหน้า TikTok นะครับ แล้วเขามาที่เว็บไซต์ของเราแล้วเขาทำอะไรเนี่ย ก็คือเราจะจับการใช้งานของคนคนนั้นน่ะผ่านการตั้งค่าในหน้านี้นะครับ ถ้าเราไม่ตั้งค่าเนี่ยเราก็จะไม่รู้ว่าเขามาทำอะไรนะครับ อย่างที่คุณเห็นเนี่ยตรงนี้มันจะมีขึ้นมาให้เป็น 4 แถวนะครับ แล้วเราก็กดเพิ่มตรงนี้ได้นะ ตรงปุ่มบวก ถ้าเราอยากจะแบบจับค่าเพิ่มเติมนะครับสำหรับอีเวนต์นอกเหนือจากนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยเราก็กดไปได้นะครับไอตัวที่เขาเนี่ยสร้างขึ้นมาอยู่แล้ว แต่ว่าเราไม่ได้เพิ่มมาเนี่ยก็จะโชว์ขึ้นมาอย่างเช่น เริ่มต้นเช็คเอาท์นะครับ ก็คือเริ่มต้นทำการสั่งซื้อ หรือว่าถ้าใครกด search หาคำว่าอะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถเพิ่มมาเป็นเหตุการณ์ได้นะครับ ตรงนี้หลักๆเนี่ยเขาก็จะมีมาให้แล้วนะครับ 8 อันเนี่ยถ้าเรากดเพิ่มมามันก็จะสุดนะที่เราสามารถทำได้ ก็ต้องไปดูว่าเราอยากจะใช้อะไรบ้าง เสร็จแล้วเนี่ยตรง event name เนี่ยก็คือเป็นชื่อของเหตุการณ์ ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนแบบนอกเหนือจากนี้นะครับ ก็มาใส่ได้ แต่ว่าไม่จำเป็นต้องใส่ หลังจากนั้นนะครับเราก็มากดตรงนี้นะครับ กดไปเลยโอเคครับ ในหน้านี้ก็คือจะเป็นหน้าที่เราเนี่ยจะมาตั้งค่าตัว Event หรือว่าเหตุการณ์แบบละเอียดนะครับ ว่าถ้าลูกค้าเนี่ยเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์ URL ไหน หรือว่ากดที่ปุ่มไหนเนี่ยเราจะกำหนดค่าให้เป็นเหตุการณ์อะไรนะครับ อันนี้ไม่งงนะครับ อาจจะต้องย้อนกลับมาดูอีกรอบนึงนะครับ ถึงจะเข้าใจนะ ก็ในหน้านี้นะครับ ผมจะยกตัวอย่างเป็นตรงนี้แล้วกัน เป็นเว็บไซต์ของผมนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นหน้าสินค้าของผมนะครับ เป็นสินค้า Affiliate ไม่ใช่สินค้าที่ผมมีขายจริงๆนะครับ คือเป็นสินค้าที่ผมใช้เองแล้วผมอยากจะแนะนำให้คนอื่นใช้ต่อนะครับ ก็ถ้าใครเนี่ยที่อยากจะสนับสนุนผมนะครับ แล้วก็ไม่รู้จะสนับสนุนยังไงนะครับ อาจจะไม่พร้อมเรื่องเงินอะไรเงี้ย ถ้าคุณต้องซื้อสินค้าแบบจาก Shopee หรือว่า Lazada นะครับ สามารถมากดสั่งซื้อตรงนี้ได้นะครับ ผมก็จะได้เป็นค่าคอมมิชชั่นนิดนึงที่เขาแบ่งให้นะครับ ซื้อสินค้าตามราคาปกติได้เลยนะครับ ไม่ต้องเสียอะไรเพิ่มเติมใช้โค้ดใช้อะไรได้ แต่สิ่งที่มันแตกต่างก็คือผมจะได้เป็นค่าคอมมิชชั่นเล็กๆนะครับ ถือว่าเป็นค่าครูแล้วกันที่ผมสอนกดผ่านลิงก์ตรงนี้ได้นะครับ ก็คือเนี่ยถ้าคุณกดปุ่มนี้ มันก็จะลิงก์ไปที่หน้า Shopee นะครับ คือคุณไม่จำเป็นต้องซื้อสินค้าพวกนี้ก็ได้นะ หลังจากที่กดมาเนี่ยคุณไปซื้อสินค้าอะไรก็ได้ คือผมก็จะยังได้ค่าคอมมิชชั่นเหมือนกันนะครับ ก็ขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะครับ โอเค เข้าเรื่องต่อนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ ผมจะเอาเป็นหน้านี้แล้วกัน สมมุติอันนี้เป็นหน้าสินค้าของทุกคน ก็เราก็เอา URL นะครับมาแปะก็คือตรงนี้ URL เราก็มากดตรงนี้ครับอัปเดต โอเคครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตัวอย่างขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วเนี่ยตรงนี้เราจะเห็นเป็นตัว Event หรือว่าตัวเหตุการณ์ที่เราเลือกมานะครับ อย่างอันนี้ตัวอย่างผมเลือกมา 4 อันนะเป็นการเข้ามาดูที่หน้าเว็บไซต์นะฮะ Page View Add to Cart ก็คือเพิ่มไปที่ตะกร้าสินค้า กดสั่งซื้ออันนี้ แล้วก็อันนี้ก็คือทำการสั่งซื้อเรียบร้อยโอนเงินเรียบร้อยนะครับ ก็คืออันนี้ผมต้องตั้งค่าว่าถ้าคนที่จะมาเข้าข่ายของในตัวนี้ตัว Event Page View นะครับ ก็คือมาดูในหน้าสินค้าของผมเนี่ยเขาจะต้องทำอะไรบ้างนะเขาต้องกดปุ่มไหน เขาต้องมาที่ URL อันไหน เราระบุได้ตรงนี้นะครับ อันแรกเนี่ยก็คือตัว Click Event ตรงนี้เนี่ยถ้าเรากดเลือกแบบนี้นะครับ คราวนี้เนี่ยเราจะสามารถกดตรงเนี่ยในเว็บไซต์ของเราได้เห็นปะมันจะมีขึ้นมานะครับเป็นปุ่มเป็นอะไรต่างๆ ให้เราตั้งค่าได้ว่าถ้าคนที่เข้ามาในเว็บไซต์ของเรา แล้วเขาไปกดที่ปุ่มไหนเนี่ยเราจะนับเป็นอีเวนต์นี้นับเป็น Page View นะครับ จะเห็นว่ามันเลือกได้แบบหลายอย่างเห็นปะแบบเฉพาะตรงรูปนี้ก็ได้ หรือว่าเนี่ยทั้งหมดตรงแถบนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าข้างบนเว็บไซต์ก็ได้ปุ่มเมนูก็ได้ หรือว่าลิงก์อันไหนก็ได้ อันนี้คือเราตั้งได้หมดเลย ผ่านตัวเลือกนี้คลิก Event นะครับ ถ้าเป็นเว็บไซต์ทั่วไปเนี่ยผมอยากจะแนะนำให้ใช้เป็นอันนี้ดีกว่าเป็น destination URL ก็คือเป็นจับจาก URL ตรงนี้เลย ว่าเขาเข้ามาหน้าไหนเนี่ยก็คือเอาข้างบนเลยยกตัวอย่างผมจะเอาหน้านี้หน้า contact us เนี่ยเป็นเหตุการณ์ page view ผมก็สามารถ copy URL ตรงนี้มาได้ แล้วก็มาที่หน้านี้แล้วกดเลือกตรงนี้เลย คือ destination URL แล้วเราก็กดตรงนี้ครับนะตรงนี้ก็คือเราจะเลือกได้ว่าเราอยากจะจับค่าแบบไหน ถ้าเราเลือกแบบนี้แปลว่าหน้า URL นี้ที่มีคำพวกนี้เนี่ยก็คือทั้งหมดในนี้คือมันอาจจะมีอะไรต่อก็ได้นะ อย่างถ้าแบบเป็นหน้าสินค้าเนี่ยอาจจะเป็น shop ใช่ไหมครับ แล้วก็เป็นสินค้าอย่างเงี้ยเชิ้ตนะครับเสื้อเชิ้ตอะไรอย่างเงี้ย คือถ้าเกิดมันมีคำพวกเนี้ยเนี่ยจะนับเป็นเหตุการณ์นี้นึกภาพออกปะแต่ว่าถ้าเราอยากจะเปลี่ยนให้แบบเป๊ะๆตามนี้เท่านั้น ก็คือต้องเป็นคนที่มาที่เว็บไซต์นี้เท่านั้น contact us เนี่ยถึงจะนับเป็นเหตุการณ์ page view เนี่ยก็คือเลือกเป็นอันนี้ equals หรือว่าแบบจะไม่ให้รวมก็ได้ก็คือแบบเป็นเหมือน exclude คือว่าถ้าเกิดเราจะเอาหน้าอื่นเนี่ยให้เป็นเหตุการณ์ page view แต่ว่าไม่รวมหน้านี้ก็คือมาเลือกอันนี้นะครับนึกภาพออกปะอาจจะงงนิดนึงนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยให้เรากดตรงนี้ครับกด save นี่ครับแบบนี้ โอเค ก็เรียบร้อย คราวนี้เนี่ยเราก็มาตั้งค่าตรง add to cart นะครับ ก็คือเวลาที่มีคนเนี่ยมากดเพิ่มไปในตะกร้าสินค้า แต่ว่าตรงนี้เรามีลูกเล่นเพิ่มขึ้น เพราะว่าอย่างที่ผมบอก ตรงนี้เราจะจับเวลาที่มีคนมากดปุ่ม add to cart นะครับ ซึ่งมันเป็นปุ่มไง มันก็สามารถเลือกเป็นอันนี้ได้นะครับ เป็น click event วิธีตั้งค่าเนี่ยเราก็เอาหน้าที่มันมีปุ่ม add to cart มาแปะตรงนี้นะครับ แล้วกดอัปเดต เสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วเราก็มากดตรงนี้ click event ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยให้เราไปกดตรงปุ่มนี้นะครับ ตรงไปสั่งซื้อสินค้านะ แต่ต้องระวังนะ ตรงนี้ไม่ใช่ว่าเราเนี่ยไปพึบอย่างนี้นะครับ มันจะแบบเนี่ยเห็นป่ะทั้งหมด เราต้องแบบเหมือนออกมาก่อน แล้วก็แบบค่อยๆเนี่ยมาที่ปุ่มเดียวเนี่ย มันจะแบบไฮไลท์ตรงปุ่มอย่างเดียวนะครับ แล้วก็กดไป แล้วเราก็กดตรงนี้ครับบันทึกนะ มันจะมีขึ้นมาถามนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะมาขึ้นตรงนี้ ก็คือเรากำหนดแล้วเนี่ยว่าปุ่มนี้นะครับเป็นปุ่ม add to cart เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีลูกค้าเนี่ยเข้ามาเว็บไซต์เราแล้วเขากดปุ่มนี้เนี่ยก็แปลว่าเป็นคนที่อยู่ในกลุ่มกด add to cart นะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังทีหลังว่ามันสามารถเอาข้อมูลตรงนี้ไปใช้ทำโฆษณายิงแอดใน TikTok ยังไงได้บ้างนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันพวกนี้นะครับ place order นะหรือว่าเป็น complete payment เนี่ย อันนี้คือเหมือนกันหมดเลยนะครับ วิธีการตั้งค่าเนาะก็ลองไปดูแล้วกัน พอเรากำหนดปุ่มหรือว่า URL ที่เราจะให้เป็นแต่ละเหตุการณ์ไปแล้วเนี่ย เราก็มากดตรงนี้ครับ complete มันก็จะขึ้นว่า create successfully นะครับ เราก็จะมาหน้านี้ ถ้าใครเคยติดตั้งตัว Facebook Pixel เนี่ย จะเหมือนกันเลยนะ แบบแค่มันแบบไอตัว layout อย่างเงี้ย พวกสีอะไรอย่างเงี้ยอาจจะต่างกันหน่อย แต่ว่าหลักๆเลยเนี่ย พวก layout อย่างเงี้ยเหมือนกันหมดเลยนะ ตรงนี้มันก็จะมีขึ้นมานะครับ เป็นเหตุการณ์ที่เราตั้งค่าเป็น product page view นะครับ เข้าไปดูสินค้า เพิ่มไปในตะกร้าสินค้า place order นะครับ สั่งซื้อแล้วก็ยืนยันการชำระเงินตรงนี้นะครับ complete order พอมันมีเหตุการณ์ขึ้นมานะครับ มันก็จะมาขึ้นตรงนี้ว่าเป็น active นะครับ คือถ้าเกิดอันไหนเนี่ยมันยังเป็นสีส้มก็คือยังไม่มีเหตุการณ์ หรือว่าตั้งค่าอาจจะไม่ถูกต้องซ้ำซ้อน อันนี้ก็ต้องย้อนกลับไปแก้โอเคพอเราแบบตั้งค่าเรียบร้อยทุกอย่างนะครับ แล้วคราวนี้อาจจะสงสัยว่าเราจะเอาข้อมูลตรงนี้มายิงแอดยังไงบ้างครับ เดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูนะครับ วิธีการทำนะครับก็คือมากดที่ตรงนี้เนื้อหา แล้วก็ผู้ชมตรงนี้กดไปเลย โอเค ตรงนี้ก็คือเป็นการสร้างกลุ่มเป้าหมายนะครับ หรือว่าสร้างผู้ชมตามชื่อของเขานะครับ เหมือน Facebook เหมือนกัน เราก็กดตรงนี้ครับ สร้างผู้ชม คราวนี้เนี่ยมันจะมีผู้ชมที่กำหนดเอง หรือว่าผู้ชมที่คล้ายกัน ขั้นตอนแรกเนี่ยเราต้องสร้างแบบกำหนดเองก่อน เพราะว่าการสร้างแบบคล้ายกันเนี่ยมันจะเอาข้อมูลจากที่เราเคยสร้างมาก่อนแล้วเนี่ยเอามาเป็นอีกหนึ่งกลุ่มเป้าหมายนะครับ เราก็ต้องสร้างอันนี้ก่อนกำหนดเองก่อนนะครับ อันนี้กดไปเลย ตรงนี้เราก็ทำได้เหมือน Facebook นะ ก็จะมีเป็นไฟล์ลูกค้านะครับ มีแบบการมีส่วนร่วมนะครับ ใครที่เข้ามาในคอนเทนต์ของเรากดปุ่มอะไรตรงไหนเนี่ยก็สามารถเลือกได้เหมือนกัน แต่ว่าผมจะเลือกเป็นอันนี้นะครับ เป็นปริมาณการเข้าชมเว็บไซต์ เพราะว่ามันเป็นตัวข้อมูลที่เราได้จาก Pixel ที่เราเพิ่งติดตั้งนะครับพอมาที่หน้านี้เนี่ยก็คือจะเป็นหน้าที่เราจะตั้งค่าของกลุ่มเป้าหมาย ตรงนี้เนี่ยเราสามารถเลือกตรงนี้ได้นะครับ คือเป็นเหตุการณ์ว่าเป็นเหตุการณ์แบบไหนเนี่ยจะเห็นว่าเข้าไปที่หน้านะครับ ก็คือเป็นเรียกดูหน้าคลิกปุ่ม กดส่งแบบฟอร์ม หรือว่ากดปุ่ม หรือว่าไปที่หน้าแบบปรึกษาอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าการชำระเงินอะไรเงี้ย ตรงนี้มันจะมีเหตุการณ์ที่เราเพิ่งตั้งค่าไปก่อนหน้านี้ด้วยนะ อย่างเช่นเนี้ยเพิ่มในรถเข็นก็คือตรงตัวเลยนะครับ ว่าถ้าเราเลือกอันเนี้ยก็คือจะเอาคนที่กดปุ่ม add to cart หรือว่าเพิ่มไปที่รถเข็นนะครับ แล้วก็ในระยะเวลากี่วันที่ผ่านมา คือสูงสุดอ่ะมัน 180 วันนะครับ เราอยากจะสร้างเป้าหมายจากคนที่กดปุ่มเพิ่มไปในตะกร้าสินค้าเมื่อ 180 วันที่ผ่านมาเนี่ย เราก็กดตรงนี้นะครับ กดเลือกตรงนี้ ก็จะเป็นตามนี้ที่ผมบอกไป เสร็จแล้วเนี่ยก็ถ้าใครเนี่ยมีพิกเซลหลายอันเราต้องมาเลือกตรงนี้ ก็เลือกไปอันที่เราสร้างมานะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะต้องมาตั้งชื่อนะครับ อาจจะเป็นกลุ่มเป้าหมายอะไรก็ว่าไปนะ เสร็จแล้วเนี่ยให้เรากดยืนยันตรงนี้นะครับ ก็จะเห็นเป็นกลุ่มเป้าหมายขึ้นมานะครับ ซึ่งกลุ่มเป้าหมายตรงนี้เราใช้เอาไปยิงแอดได้นะครับ เวลาที่เราจะเลือกกลุ่มเป้าหมายเนี่ยก็กดเลือกอันนี้ได้นะ แล้วก็จะมีอีกอันหนึ่งที่ผมบอกก็คือเป็นกลุ่มเป้าหมายที่คล้ายกัน ให้เราเนี่ยมากดที่ตรงนี้นะครับ กดติ๊กถูกแล้วเราก็มากดตรงนี้นะครับ สร้างกลุ่มผู้ชม แต่ว่าเลือกเป็นกลุ่มผู้ชมที่คล้ายกัน คราวนี้เนี่ยคุณก็จะมีเป็น2บรรทัดแล้ว แต่ว่าผมสร้างให้ดูไม่ได้ เพราะว่ามีข้อมูลไม่เยอะนะครับแล้วสมมุติเวลาที่เราจะทำโฆษณานะครับ ตรงกำหนดเป้าหมายเนี่ยก็คือตรงนี้ตรงผู้ชมแล้วก็รวม เนี่ยถ้าเรามีข้อมูลมากพอนะครับ 1,000 คนเนี่ยเราจะสามารถเอากลุ่มเป้าหมายอันนั้นที่เราสร้างขึ้นมาเองมายิงแอดได้นะครับ มันจะขึ้นมาตรงนี้ แต่ตอนนี้ไม่มีเพราะว่าข้อมูลมันยังไม่มากพอนะครับ ก็อันนี้คือเป็นวิธีที่จะเอามาใช้ หรือว่าถ้าเราอยากจะไม่รวมอย่างเงี้ย คือเราอยากจะเลือกอันอื่นนะครับ เลือกไปตามปกติ แต่จะไม่รวมกลุ่มเป้าหมายเนี้ยอาจจะเป็นคนที่เคยสั่งซื้อไปแล้วอะไรเงี้ยเราก็มาใส่ตรงนี้ได้ ผมต้องบอกตามตรงว่าผมตัดคลิปเนี่ยสำหรับ YouTube นะ ผมต้องย่อหน่อย เพราะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยชอบดูคลิปที่มันสั้นๆกระชับ แต่ว่าบางอย่างเนี่ยมันต้องอธิบายเยอะใช่ปะมันต้องยกตัวอย่างนะครับ ซึ่งถ้าใครอยากจะดูคลิปเต็มๆที่ผมตัดน้อยๆเนี่ยสามารถดูได้โดยการกดปุ่มจอยที่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ แล้วก็เลือกสนับสนุนผมแบบรายเดือนนะ เลือกแบบดูคลิปเต็มหรือว่าคลิปพิเศษ ซึ่งถ้าคุณสมัครมาแล้วเนี่ยคุณจะสามารถดูคลิปเต็มได้ แล้วก็ไม่ใช่เฉพาะคลิปนี้เกี่ยวกับ TikTok Pixel จะมีคลิปอื่นๆด้วยนะครับ การสนับสนุนเนี่ยจะเป็นการสนับสนุนรายเดือนนะครับ สมมติว่าเดือนนี้อยากจะสนับสนุนนะครับ ก็คือจ่ายเดือนนี้ แต่ว่าถ้าเดือนต่อไปเนี่ยไม่อยากจะสนับสนุนแล้วนะครับ ก่อนจะครบรอบอีก1เดือนเนี่ยก็กดยกเลิกนะครับ คราวนี้คุณก็ไม่ต้องเสียอะไรนะครับ ไม่มีอะไรผูกมัดนะครับ แต่ว่าถ้าใครเนี่ยไม่อยากจะดูคลิปนั้นนะครับ แต่ว่าอยากจะสนับสนุนผมนะครับ คือแบบชอบผมอะไรเงี้ยนะครับ ก็กดสนับสนุนแบบปกติก็ได้นะครับ แบบเป็นกำลังใจกับผม หรืออีกช่องทางหนึ่งก็คือผ่าน Patreon นะครับ คุณจะได้สิทธิพิเศษเหมือนกันนะ จะได้ดูคลิปพิเศษได้หรือว่าคลิปเต็มได้ แต่มีอีกสิ่งหนึ่งที่เพิ่มขึ้นมาก็คือจะสามารถแชทคุยกับผมได้นะครับ เฉพาะใน Patreon เท่านั้นนะครับ ก็ถ้าใครอยากจะสนับสนุนผ่าน Patreon นะครับ ก็กดที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้นะครับ จะมีลิงก์ผมจะแปะไว้ก็กดไปตามนั้นแล้วก็สมัครสมาชิกเพื่อสนับสนุนผมได้ครับ ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจกับผมนะครับ แล้วถ้าใครที่ชอบตัวผมนะครับ ชอบสไตล์ที่ผมทำคลิปนะ ผมก็จะมีคลิปในเรื่องอื่นๆด้วยนะ ไม่ใช่เฉพาะการยิงแอดนะครับ เรื่องแบบขายของออนไลน์ เรื่องไปเที่ยวรีวิวสินค้าอะไรอย่างเงี้ย เอาเป็นว่าถ้าใครที่ชอบตัวผม แล้วก็ชอบวิธีที่ผมทำคลิปเนี่ย ก็สามารถกดติดตามผมได้นะครับ กด Subscribe แล้วกดเครื่องหมายกระดิ่งนะครับ แล้วตอนนี้ที่หน้าจอจะมีคลิปวิดีโอที่น่าสนใจนะครับ กดดูได้เลย แล้วก็เจอกันที่คลิปนั้นครับ